ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอก ย่างอะไรเหรอพี่หมง
ย่างปลาส้มกับลูกชิ้น
อ๋อปลาส้มเอามาย่างได้ด้วยเหรอ
ใช่
ลูกชิ้นอะไรนี่
เอาหมูขึ้นหน่อยเอาหมูขึ้นหน่อย
ชิ้นหมู
ฮะ
ชิ้นหมูชิ้นเนื้อ
โอ้ไม่ใช่ยืนกินเนาะพากันนั่งกินลูกชิ้นเนาะตอนนี้เนาะ
นั่งนะคะไม่ได้
นั่งลูกชิ้นนะครับนั่งกินลูกชิ้นนะครับผม
ชิ้นนั่งกินนอนกิน
ลูกชิ้นนั่งกินนะครับ วันนี้ก็นี่นะครับลูกชิ้นเกรด เอ นะครับ ลูกชิ้นเกรด เอ ไม่ว่าจะเป็นหมูเอ
เก็บตรงนี้ดีๆเดี๋ยวล้ม
เนื้อ เอ นะครับ เนี่ย มีหมงก็นั่งกินจุ้มโจ๊ะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย โอ้โหนั่งเล่นอะไรเนี่ย นั่งย่างลูกชิ้นเหรอ
ได้ก็รอเนี่ยเพิ่งเอาลูกชิ้นลง
โอ้เดี๋ยวรอลูกชิ้นนะครับรอลูกชิ้น นะครับอันนี้ลูกชิ้นนะครับสั่งได้เลยนะครับผม มาแล้วปลาส้มเอามาย่างกินอย่างนี้ก็ได้นะ
กินกับน้ำจิ้ม กินกับน้ำจิ้มแอดมินชูน้ำจิ้มแอดมิน
น้ำจิ้มอะไร น้ำจิ้มโอ้โหนี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับสุดยอดมากเลยนะครับเนาะ อร่อยอร่อยนะครับ นี่นะครับสั่งมาได้เลยนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดกาแฟกกอกนะครับ เนาะ นี่นะครับ
หมูต้อง
ได้เหรอ
ครับหลังจาก กินลูกชิ้นก็ ทำงานไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่า ไปถึงไหนกันแล้วนะครับ กับการ เทพื้น นะครับเนื่องจากว่า ดูสภาพสิครับ <laughs> รถติดตลอดเลย นะครับเป็นหลุมเป็นหนองนะครับ ทนอยู่กันมาหลายปีแล้วนะครับกับสภาพหลุมหนอง ก็เลยตัดสินใจนะครับ ควักกระเป๋า นะครับส่วนหนึ่งนะครับมาเทข้างบ้านเพื่อทำให้มัน สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะ ตรงนี้ก็ นู่นนะครับยาวไปถึงนู่นเลย นี่ต้นไม้บริเวณรอบข้าง นะครับ นี่ก็ เทเรียบร้อยแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับเนาะ เทสะอาดสะอ้านขึ้นนี่นะครับผม ก็ทำให้เดินไปมาสะดวกสตังสามารถเล่น เล่นสเก็ตหรือเซิร์ฟเซิร์ฟสเก็ตได้ เดี๋ยวสตังลองลองลอง ลองสาธิตในการเล่นเซิร์ฟดูดิ
แป๊บนึงนะป่าขอตรง
อ่านี่ดูดิดูดิได้ไหมได้ไหม
แม่ขออนุญาตถอดหน่อยนะแป๊บเดียวมันสะดุด
ครับครับ
อืมไป
อ๋อเขาไปเล่นมาตั้งแต่ตรงนู้น
เล่นมาตั้งแต่ตรงนู้นเลย
เวลาไหลละแม่ไหล
นู้น
ไหลมามันก็ต้องไหลมาทางนี้อยู่แล้ว
โอลาโก
เอาลองดูลองดูว่ามันผ่านไหม มันผ่านไหม
ได้อยู่เด้อพอเด้อ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม นี่นะครับ ก็เนื่องจากว่าเราไม่สะดวกในการที่จะออกไปเล่นในสวนสาธารณะนะครับช่วงนี้ก็
ว่าให้
โควิดเนาะก็ ใช้บริเวณข้างบ้านให้เกิดประโยชน์นะครับเวลาลูกค้ามารับสินค้าก็สามารถออกทางนี้ได้เลยนะครับรับส่งสินค้าทางนี้ได้เลย นี่นะครับนี่ ตั้งเขาเล่น
ป๋าระวังป๋า
โอ้ นะครับ ไปแล้ววน นี่นะครับผมโอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้คลิปของกาแฟกกแกวกกอกเราก็ไม่มีอะไรคลิปจัดสวนตกแต่งบ้านอยู่นะครับช่วงนี้เนาะเทพื้นหน้าบงหน้าบ้านอยู่ช่วงนี้ก็กำลัง เตรียมยังลกลุงอีลุงตุงนางไปหมดอยู่นะครับตอนนี้ นี่นะครับอ่าไปต่อไปต่อ
Thank you.
ไป โอเคนะครับสวัสดีครับ